สวัสดีนะครับท่านผู้ชม และท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรชุมชน หมู่ที่ 1 ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ผมโก้กำแพงเพชรนะครับ มีเสื้อ แฟนคลับ FC แฟนตัวจริงแฟนพันธุ์แท้ เสื้อที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือสีฟ้าและสีเขียว ส่วนที่ผมใส่อยู่นี่เป็นสีส้ม นะครับ เสื้อนี้อยากจะฝากแฟนคลับ FC ซื้อได้ครับ ซื้อผมขาย ขายตัวละ 200 บาท ถามว่าแพงไหม200 ไม่แพงพี่น้อง เพราะสิทธิประโยชน์ ที่ท่านจะได้ 2 ประการ นะครับ ดังต่อไปนี้ 1 ถ้าใครมีเสื้อ พี่น้องจะสั่งผลิตภัณฑ์จากเรา จะซื้อตามตลาดนัด แต่ต้องซื้อจากโก้กำแพงเพชรนะครับ หรือท่านจะสั่งทางออนไลน์ สินค้าทุกอย่างจะถูกลด 10% อย่างท่านซื้อ 1,000 จ่ายเพียง 900 ครับ ลด 10% นะครับ และอันประการที่ 2 สิทธิ ประการที่ 2 ก็คือ ส่งฟรี ตลอดชีพ ตลอดชาติและตลอดไป ส่งฟรีตลอดท่านสั่งเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ท่านจะไม่ต้องเสียค่าส่งเลย แม้แต่เพียงบาทเดียว อันนี้ให้ท่านดูนะครับด้านหน้าของเสื้อนะครับ อันนี้จะพลิกให้ท่านดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นรูปน้ำมันรูปผลิตภัณฑ์ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือที่ชัดเจนมาก ยังไงฝากพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับท่านอยากจะได้เสื้อจากโก้กำแพงเพชรพี่น้องสามารถที่จะแอดไลน์สั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้ ผมขายให้ท่านตัวละ 200 บาท อย่าลืมสิทธิประโยชน์ลด 10% ในการซื้อสินค้าทุกครั้ง จะซื้อทางตลาดนัดหรือซื้อทางออนไลน์ก็แล้วแต่และ ส่งฟรีตลอดชีพตลอดชาติและตลอดไป วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์ฝากเสื้อ แฟนคลับ FC จากใจของโก้กำแพงเพชรและกลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรไว้ให้พี่น้องได้ซื้อติดบ้านกันเอาไว้อย่างน้อยๆเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว ผลิตภัณฑ์เกิดมันหายไป เราไม่มีเสื้อไม่มีเบอร์โทร เสื้อตัวนี้เพียงท่านซื้อเอาไว้แล้วแขวนไว้ตามบ้าน ก็เป็นที่ระลึกนึกถึงกันตลอดไป วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอฝากเสื้อเอาไว้ให้กับพี่น้องแฟนคลับ FC ได้ซื้อกันเอาไว้ตัวละ 200 บาท วันนี้โก้กำแพงเพชรขอจบนะครับในการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเสื้อเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรสวัสดีครับ